เจ๊หนึ่งเจ้ามีลูกค้าถามมานะเจ้าว่า
เจ้า เจ้า
กู้สร้างบ้านกับธนาคารออมสิน
อือ
มันมีเงื่อนไขจะได้พ่องเจ้า ในกรณีที่ลูกค้าจะซื้อที่ดินตัว
ซื้อที่ดินโตยกรณีซื้อที่ดินโตยค่าที่ดินนะเจ้าได้ไม่เกิน
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของราคาประเมิน ส่วนตั๋วปลูกสร้างอาคารได้ไม่เกิน
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นก็คือว่าได้ทั้งหมดอยู่ที่
อืม
ร้อยแปดสิบ
อ่าโอเคสมมุติว่าที่ดินมาหนึ่งล้าน
เปอร์เซ็นต์เจ้า เจ้า
แล้วก็ก่อสร้างสองล้าน
เจ้า
แปลว่าที่ดินเนี่ยจะอนุมัติให้แปดแสนอ่า
แปดแสน เจ้า
แล้วก็ก่อสร้างตัวบ้านนะเจ้าได้สองล้านอ่า
สองล้าน ถูกต้อง
แล้วทีนี้การแบ่งจ่ายงวดงาน
แบ่งจ่ายงวดงานตามเบิกจริงเลยตอนนี้เจ้า สร้างไปเท่าใดก็ตั้งเบิกไปเท่าอันเลย ค่าประเมินงวดงานครั้งละ แปดร้อย บาท
โอ้ แล้วมันมีกี่งวดอะพี่
ก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะจ่ายเงินงวดเป็นยิบเป็นยอย ผู้รับเหมาอ่ายอมรับเงื่อนไขได้ ก็เบิกไปเลยเจ้าแต่สูงสุดแล้วแบบควรจะเกินหกเนอะ
อ่า
เจ้าคือมันได้เนื้อเนื้อเนาะแบงก์ด้วยได้อันเบิกเงินงวดให้เราออกมาเป็นก้อนเป็นก้อนได้
เจ้า ทีนี้แต่รายละเอียดงวดงานแต่ละงวดเนี้ยแบงค์จะระบุประเภทงาน
อือหือ เจ้า
ไว้อยู่แม่นก็เจ้า
จะประเภทไว้อยู่
อ่ะ
ไอ้ตัวเนี้ยมันจะแนบท้ายสัญญาไว้ให้เฮาให้เฮาไล่เช็คไล่ติ๊กดูกับผู้รับเหมาเนาะว่าเฮาจะเบิกอะไรอย่างไปพ่องเปิ้นก็จะตั้งเบิกเฮาตามนั้นเลย
อืม โอเค
ตอนนี้นะ อี ไอ อาร์ ตลอดอายุสัญญาอยู่ที่ สี่จุดเก้าเก้า อันเนอร์ของออมสินนะ
อืม
ปีแรก สองจุดสามเก้า ปีที่สอง สามจุดเก้าแปด นะ ปีที่สาม สี่จุดสาม อ่าเข้าใจเนอร์เข้าใจเนอร์ดอกเบี้ยเปิ้นก็ดี
เข้าใจเนอะ
เออ
อ่า
ส่วนนั้นราคาประเมินเปิ้นก็คือเขานักนะ ที่ดินได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก่อนนะที่นี่นะสุดยอด
โอ้จริงเพราะปกติได้เจ็ดสิบหรือน้อยกว่านั้นนะเจ้าอันนี้ที่ดินเยอะอ่าต้องรีบแล้ว
แม่น แม่น รีบแล้วรีบแล้วไปหาสีชมพูข้างเนอ
เออ แต่ว่าถ้าอยากจะสร้างบ้านที่เจียงใหม่เหรอเจ้าไปที่ไหนดี
ไปที่ เค เอส Design Construction เจ้า